เลย พวกเราอะ
อืม
ส่งลูกกันเพื่ออะไรอะส่งลูกอ้อมโลกไปรับจ้างเขา
ไอไอคนเล็กหนูมันบอกเดี๋ยวเดี๋ยวมันเผาถ่านมันตายนี่แหละมันบอกเดี๋ยวมันต่อยอดเอามันบอกเงี้ยบอกมีกิจการบอกว่าไง
เพราะ ครับ
เขาต้องเรียนการตลาดอย่างเดียวค่ะ
พ่อเลี่ยม พ่อเลี่ยมส่งลูกลูกลูกเป็นหมอพ่อเลี่ยมรู้จักไหม
ไม่รู้ค่ะ
เพราะพ่อเลี่ยมมีที่ห้าสิบไร่โอ้นั่นก็เช้าเมาเย็นเมาพ่อเลี่ยม เขาเขามาเปลี่ยนเป็นเกษตรแบบผสมผสานปุ๊บ เขาเหลือเลย ส่งลูกเรียนหมอจบมาหมอหมอออกจากหมอมาเผาถ่าน
เนี่ยลูกสาวหนูบอกเดี๋ยวเผาถ่านดีกว่า
ทางเลือก ลูกเขา เขาบอกว่าอาชีพทางทางทางเลือกใช่ไหม ที่ส่วนตัว อันนี้เราจุดไฟหัวเตา
ครับ
พอจุดไฟหัวเตาปุ๊บ มันมันลุกแล้วมันก็จะเข้ามาในถังเหล็กของเราข้างล่างนั่นนะเข้ามาปุ๊บควันควันมันก็จะออกอยู่ข้างในแล้วเราปิดเดี๋ยวเราปิดอันนี้เราก็ปิดได้ละ ปิดแล้วควันมันมันจะดูดขึ้นข้างล่าง เดี๋ยวเราเดี๋ยวเอาดินเอาดินยาแล้วมันก็ลุกมันไม่เกี่ยวแล้วเรารู้แล้ว อ่าตรงนี้จะให้ดูก็คือเนี่ย อันนี้ก็คือควันควันมันจะออกขึ้นมา เมื่อกี้ที่ให้ให้ดูตอนแรกนะเราเจาะรูมันมีถังเหล็กอยู่ตรงนี้
ครับครับ
ดีคลิปนี้ไม่ได้ถ่ายนะครับก็ไม่เป็นไรต้องพอเข้าใจว่าเรามีถังอยู่ใจกลางแล้วมีรูรูสำหรับ
ครับ
ให้ให้อากาศให้แก๊สอ่ะมันเข้าไปในถังแล้วไปลุกไหม้อยู่ในถัง ถังในผมมันใส่ใส่ไม้ไว้แล้ว ใส่ไม้ไว้เต็มแล้ว
เราจะแก้ปัญหาไม่ต้องยาดินไงจ๊ะ
ที่
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้เลยเหรอ
ต้องนะฮะ
ได้ครับได้ได้ครับ
ต้องสนิทไง
ได้ครับมันมีวิธีอยู่แต่นี่ว่าผมเอาแบบลูกบ้านลูกทุ่งลูกทุ่งไง เดี๋ยวมีวิธีให้มันดีหน่อยเทคนิคมันมีอยู่ แต่นึงเราเราเหลือแค่ไม่กี่บาทนี่แหละปั้นเอา ทีนี้มันลุกแล้วเดี๋ยวเราก็ปิดได้ ไอ้ ไอ้ไอ้ข้างในเนี่ยจริงๆเนี่ยผมไม่ได้ทำเยอะคือค่อยๆเติมไปควันมันจะ ไม่ค่อยมีคือมันลุกไปเลยไงทีนี้เราเราเติมไปก่อนพอเติมไปก่อนควันมันอาจจะมีหน่อยตัวนี้ใช่ไหมมัน
ไม่เป็นไร
ถึงมันปิดแล้วแล้ว
แก้ไขได้
แต่เดี๋ยวเราเราต้องให้ดูให้มันลุก มันลุกก่อน
ไอ้แกนแกนใน
บอกกัน
จากถังใหญ่ที่ว่าอาจารย์ถ้าเป็นท่อเหล็กประมาณแปดนิ้วนี่ได้ไหมท่อเหล็ก
ดีครับกำลังดีสิบสองนิ้วก็ได้ไม่ต้องใหญ่
ท่อเหล็ก เส้นใหญ่ๆเลยอะ
มันอยู่ที่ว่าเตาเราใหญ่แค่ไหนไง ไอ้นี่ผมมันใหญ่เกินไปนะที่จริงอะ มันต้องเล็กกว่านี้สักหน่อยเพราะมัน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 ยังไม่ balance เท่าไหร่หรอก
ท่อเหรอ
พอใจกลางผมเนี่ยมันใหญ่ไปถังถังมันใหญ่ไป
ท่อกลาง ใหญ่ไปเตาเล็กไป
ใช่เพราะเตาเรามันเล็กมันเข้ายากเรื่องของเรื่อง
อ๋อใช่
<laughs> มันเข้ายาก นี่รู้อากาศเข้าลมเข้าเดี๋ยวจะเอาพัดลมมาเป่าแล้ว ทำให้ให้ให้ได้สูตรเป๊ะจริงๆก็เรายาดินทั้งหมดเนี่ยยาไปเลยไม่ต้องสนใจเราปล่อยดิเอาพัดลมเป่าเลย พอลมเป่าตรงนี้ปุ๊บควันออกนู่นแล้วเราค่อยๆหย่อนไม้ควันก็จะไม่มีพอลุกปุ๊บควันไม่มีแล้วแล้วก็ใส่ไปเรื่อยๆใส่จนเต็มถังเต็มถังแล้วปิดฝาเลยจบ อย่างเงี้ยควันมันจะเยอะ หลบก่อนอ่าโอเคปิดไว้ก่อนก็ได้ เดี๋ยวจะยาดินละ นี่แหละให้บ้าให้บ้าไปเลยชาวบ้านเขาเผามันบ้ายิ่งกว่านี้อีกนะ เผาเตาล่าง เดี๋ยวถ้าถ้าสงสัยก็โทรถามกันในเฟซในไลน์ในในโทรศัพท์นี้ได้ เข้าเข้าในไลน์กันก็ได้นะสมัครเป็นเพื่อนก็ได้นะเดี๋ยวบอกชื่อบอกอะไร
เออเอ๊ะก็ไลน์อาจารย์
อ่า
เออชื่ออะไรเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่รู้ อาจารย์มีไลน์ปะเนี่ย
เดี๋ยว มีมีไลน์มีเฟซนั่นแหละเดี๋ยวเข้าไว้ก็ได้
ในไลน์ไลน์ใช้ ไอ ดี เลยค่ะเบอร์โทรนี้ไม่มีไลน์หรอ
ก็มันต้องเข้าเลยนะที่จริงนะใช่ไหม
เดี๋ยวนะอืม
พอเข้านี่ทำไมมันไม่เข้า
เอ๊ะทำให้แกด้วยลูก
ชื่ออะไรเรียกทักทักมา
อาจารย์มี คิว อาร์โค้ดไหม